ใน บริเวณวัดนะคะในตัวของอำเภอเมืองเชียงใหม่เองนะคะก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะได้ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาร่วมนะคะในส่วนของเทศบาลเมืองเชียงใหม่เองนะคะก็เมื่อกี้เพิ่งประชุมมานะคะก็ได้ฟังในตัวกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะคะก็เป็นกิจกรรมทั้งในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ในช่วงตอนกลางคืนก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมเล่นน้ำที่ประตูท่าแพนะคะของวันที่13ถึงวันที่15นะคะตั้งแต่
อืม
5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มเลยนะคะก็เป็นอุโมงค์น้ำให้ทุกคนได้มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะคะก็ถือว่าเปิดเขาเรียกว่าเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่เนี่ยอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจเดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงงานสงกรานต์ก็อยากจะ ให้เข้ามาวางแผนเดินทางมาท่องเที่ยวได้แต่เนิ่นๆเลยนะคะเพราะช่วงนี้กิจกรรมทุกพื้นที่แน่นมากๆเลยค่ะ
อืม แน่นมาก ของเชียงใหม่เองก็เริ่มตั้งแต่วันที่1เลยใช่ไหมคะแล้วก็ยาวเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จนถึงวันที่20 ค่ะ20 เมษายนค่ะ
20 20 1 ถึง20 เหรอคะ
ก็จะ ค่ะแต่ว่าในเรื่องของกิจกรรมเล่นน้ำอะค่ะเล่นน้ำก็จะอยู่ที่วันที่13ถึง15เมษายนค่ะ
อ๋อเล่นน้ำ13 ถึง15แต่ว่านอกนั้นก็จะเป็นงานกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนานาที
ใช่ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังไปทีเนี้ยถ้า
ค่ะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของงาน
สงกรานต์
ประเพณีสงกรานต์ใช่ค่ะ
อาค่ะทีนี้ในส่วนของที่พักล่ะคะเราจะมีการจัดสำรองที่พักอะไรยังไงให้เพียงพอกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาคะ
ที่พักของเชียงใหม่เราค่อนข้างเยอะค่ะเพียงพอเรามีประมาณ 30,000 กว่าห้องค่ะ
อืมงั้นคิดว่าน่าจะพอใช่ไหมคะ
พร้อ มรองรับใช่ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะคาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไรเป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของททท.ที่เราคาดการไว้ก็คือของในช่วงวันหยุดนะคะวันหยุดที่12ถึง16เมษายนนะคะอันนี้เราคาดการก่อนวันหยุดยาวสงกรานต์นะคะก็ จากการสอบถามนะคะในเรื่องของการ booking ที่เข้ามาอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็อัตราการเข้าพัก ก่อนที่เราคาดการก่อนสถานการณ์สงกรานต์เนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ 74.27 นะคะ ก็ อยู่จำนวนผู้เยี่ยมเยือนที่เข้ามาก็อยู่ประมาณ 140,000 กว่าคนนะคะก็เป็นชาวไทยประมาณ110,000นะคะแล้วชาวต่างประเทศประมาณอยู่ที่
อืม
30,000 อันนี้ค่ะเป็นการประมาณการคร่าวๆค่ะ
ค่ะการดูแลความปลอดภัยล่ะคะเราจะต้องมีการจัดกำลังอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ในเรื่องของการดูแลการรักษาความปลอดภัยอะค่ะทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็หน่วยงานที่ดูแลรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจจราจรอะไรต่างๆตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมการพร้อมที่จะรองรับความปลอดภัยได้เต็มที่เลยอะค่ะเพราะทุกท่านก็มีแผนมีอะไรรองรับ
อืม
อยู่ในช่วงของการประชุมเตรียมการเพื่อวางแผนรองรับค่ะ